วันนี้เราอยู่กันที่โรงพยาบาลเลอลักษณ์นะคะ มีแม่น้องวัย 15 ปีนะคะ ขอพี่กันช่วยค่ะ ว่าน้องเนี่ยถูกรุ่นพี่นะคะ จับไปขึงและฉีดสารเข้าน้องชายค่ะ แล้วฉีดสารตอนที่กำลังร้อนๆนะคะทำให้น้องเนี่ยปวดแสบปวดร้อนมาก แล้วอวัยวะเพศของน้องเนี่ยมันเน่าจนเกือบขาดเป็น2ท่อนนะคะ แต่ว่าที่โรงพยาบาลเลอลักษณ์นะคะ ก็ใจดีมากๆค่ะ รักษาให้น้องฟรีนะคะ โดยที่ไม่มีค่าใช้จ่ายใด ๆ แล้วก็คุณหมอบอกว่าน้องเนี่ยสามารถกลับมาได้เหมือนเดิม 100%แน่นอนค่ะ แล้วพอเกิดเรื่องโรงเรียนก็ยังมาขู่แม่น้องอีกค่ะว่าถ้าแม่น้องเนี่ยกับน้องไปแจ้งความนะคะ น้องก็จะไม่สามารถมาเรียนที่นี่ได้อีกเร็วของรุ่นพี่คนนี้นะคะ ยังไม่จบค่ะ นอกจากจะฉีดสารเข้าน้องชายของน้องแล้วนะคะ ยังถ่ายคลิปน้องค่ะ แล้วก็ประจานให้กับเพื่อนทั้งโรงเรียนของน้องรู้ น้องทั้งอายทั้งไม่ได้ไปเรียนแล้วก็ไม่ได้ไปสอบค่ะ แล้วส่วนตัวโรงเรียนนะคะ ก็มีแค่กระเช้ากับเงิน 1,000 บาทให้กับแม่น้อง แม่ก็พาน้องนะคะ ไปร้องกระทรวงต่างๆ ในนครนะคะ แต่ก็ไม่มีความคืบหน้าอะไรเลย การจึงพาน้องมาที่กระทรวงศึกษาค่ะนี้น้องได้ทั้งที่เรียนใหม่และโรงเรียนกับครูนะคะ ก็จะโดนตรวจสอบด้วยค่ะ